โหเดี๋ยวโดนแล้วมันอะไรแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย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 มาคาร์ฟอร์ดเกินไม่ออกมาเกิน สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็เรียกว่าใครที่หลงเข้ามาครับก็ฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe ให้กับ ฟูตำนานด้วยนะครับเรียกว่า มีหลายคนขอมาแล้วก็ช่วงนี้เป็นแพ็คที่มีตำนานมาให้เปิดใช่ไหมเกี่ยวกับเงิน GP นะครับพอดีว่าเมื่อกี้ นะครับไปเปิดได้ทางด้านของคาฟูมาแบบสดๆร้อนๆครับ ต้องลองแล้วนะครับได้คาฟูปุ๊บเนี่ย ครบเลยนะครับผมคือแบบขาดแค่คาฟูเมื่อก่อนนะครับตำแหน่งเนี้ยจะขาดอยู่บังเอิญเปิดได้ดวงอะไรจะขนาดนั้นนะครับผมวันนี้ทีมประมาณนี้ครับสำรองก็แบบนี้นะ ก็อาจจะไม่โหดอะไรเยอะนะฟูตำนานนะครับผมตัว Legend Player ประตูก็แนะนำเลยนะผมว่าเฮ้ย 43เองเหรอพี่เช็ค 43เองเหรออันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะเพราะว่าผมเพิ่งจะอะไรนะ เอามาเล่นนะครับผมสำหรับปีเตอร์เช็ค 43นี่น้อยนะประตูนะครับก็แบบนี้นะคาร์ลอสนะครับแล้วก็คาฟูนี่อย่างสวยนะผมว่าสวยมากนะ ซ้ายขวานี่บราซิลทั้งคู่นะครับหลังครับก็ปูโยนะครับกับฟานเบเคน นะครับกลางรับนี่สุดๆครับคนนี้ ขาดไม่ได้นะ วิเอร่าครับแต่โชคร้ายที่ไม่มีให้เปิดใช่ไหมแพ็คนี้นะครับซ้ายนี่แฟรงค์แลมพาร์ดครับส่วนขวาครับพอลสโค
Okay.
คือแบบ work อ่ะคู่นี้นะครับ work นะ แล้วก็กองกลางตัวรุกครับเป็นโยฮันคลับหรือว่าโยฮันคลอยส์อะไรนั่นแหละนะครับผมคู่หน้าวันนี้ครับ ไมเคิลโอเว่นครับจับคู่กับรูเมนิเก้ ไปฮะไปชมว่าวันนี้เนี่ย ไอ rank วันละเกมเนี่ยจะเอาฟูตำนานเนี่ยรอดหรือเปล่านะวันนี้จัดไปครับผม มาครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกหนึ่งครั้งครับวันนี้เลิกงามยามดีครับพอดีว่าได้คาฟูมาแบบหมาดๆเลย นะครับเดี๋ยวก็จัดให้คุณผู้ชมดูนะมีหลายคนขอมานะครับ อยากเห็นเล่นฟูตำนานนะครับผมไม่ค่อย แทบที่จะไม่เคยได้เล่นฟูตำนานเลยนะเพราะว่าไม่มีแบ็คขวา แต่วันนี้ได้แบ็คขวาคาฟูมานะครับ โอเคถือว่าโคตรดวงอ่ะโอ้เจอ1334ครับ NAR นี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคลับอะไร อาจจะเป็นสังกัดครับโอ้โหชุดต้องชุดส้มครับ คือชุดหลักทีมผมแล้ว โอ้โห ฟู legend นะเจอกับ6คน iconic เลยเหรอ ซ้ายโรนัลโดฮะขวาเมสซี่ครับกองหน้านี่โคตรเจ็ดนะครับมาคัสครับเฮ้ยกลางรุกนี่โรนัลดินโญ่ครับ ยังเบก คิมมิด โอ้โหนี่บาเยิร์นด้วยนะเนี่ยเฮ้ยแต่แบ็คขวาเมื่อกี้เนียนอยู่นะเนียนอยู่นะเสื้อแดงนี่เนียนอยู่นะสำหรับอาโนนะครับ มา วันนี้ครับ ranking วันละเกมครับไม่ได้ไปสุ่มนะวันนี้ตรงใจเล่นนะครับผม ดูซิว่าวันนี้ Full Legend Player ครับ จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับวันนี้ มาครับโอทัฟฟอร์ดด้วยนะครับผมคุณ CR7 ละกัน นะครับเรียกว่า CR7 ละกันนะครับผม มาครับ ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยครั้งแรกนะครับที่ผมเล่น Full Legend Player นะครับ มา โรนลโดครับนี่ฮะมีการถ่ายบอลครับ CR7 ครับคุณ CR7 นี่เฮ้ยเอาเอ้ยใจเย็นๆเอ้ยอย่ามากระตุกนะ มาครับอาโนครอสก็มาอย่างสวยแล้วโอ้เรียบร้อย คุณพระ ผมยังไม่จับบอลเลยนะครับคุณ CR7 นาทีที่4ฮะ มาครับ เดี๋ยวโอ้อะไรครับเนี่ยโอเคมาเฮ้ยค้างโอเค ได้อยู่อาจจะเน็ตหรือเปล่าครับมาครับใจเย็นๆนะครับผมไม่โอเค โอ้มา สวย ขอแบบหน่อยนะครับวันนี้นะขอหน่อยนะครับผมมาครับผม โอเว่นนะขึ้นมาแล้วโอเว่นมอง โอเคได้อยู่ไม่ค้างสวยโอเว่นบอกต้องแบบสักที ยังติดเซฟ มาครับผม มาโดนนำไว้ด้วยฮะ Full Legend ฮะเดี๋ยวใช้ลูกสูตรนิดนึงมาเดี๋ยวผมให้เนี่ยตัวนั้นอะยิงอะ เฮ้ยเอ้าโอ้โหอะไรเนี่ย แล้วเปิดไปแล้วด้วยนะ เฮ้ยโอ้ได้อยู่ดีนะกดค้างไว้2ช็อตแล้วนะครับ2ช็อตแล้วนะ ช็อตที่3นี่ผมว่าไม่ใช่แล้วนะโอเค ได้อยู่คาฟู มาวิ่งก่อนแทงมาสวยคาฟู เรียบร้อยมาครับผมคาฟูเปิดตัวนัดแรกด้วย1-1ครับคาฟู ไม่ได้แบบนี้สิครับเนี่ยต้องไปเปิดล่าแล้วนะคุณผู้ชมนะ คาฟูครับโคตรแจ่มโคตรแจ่มรู้เลยอย่างฟุกอ่ะ มาครับผม แลมพาร์ดครับ เอากลางก่อนฮะ เดี๋ยวนู่นนะมีเติมโอเว่นขอวิ่งวิ่งโอเว่นอีกทีสวยมากโยฮันเอ้ยไม่ใช่ โอเครุมเมนิกี้ฮะ 2-1ครับพลิกแล้วพลิกแล้ว พลิกแล้วครับ เต็มข้ออยู่นะจังหวะนี้นะคุณผู้ชมนะ ผมยิงเต็มข้ออยู่ใช่ไหม นะผมชอบยิงไม่เต็มข้อนะคุณผู้ชมก็ด่าผมทุกคลิปเลย บางคลิปก็ยังยิงไม่เต็มข้อเลยพี่ นะผมพยายามปรับแก้ให้อยู่นะครับ มาเข้ากลางใหม่ฮะ ขวามีครับใจเย็นนะถ่ายขวาก่อนนะ เติมหน่อยคาฟูขอเล่นหน่อยวันนี้ เพิ่งได้มานะครับของยังร้อนอยู่สวยเขาได้โอเว่นขอแบบ เรียบร้อย มาครับผม โอเว่น 3-1 แต่ยิงฟลุกนะลูกนี้นะผม ยิงฟลุกนะ ยิงแบบ AI ช่วยจัดๆนะลูก3นะครับมา เมสซี่สวยเฮ้ยแลมพาร์ดเล่นดีว่ะ อะไรก็ชมหมดนะวันนี้ Full Legend Player นะครับ มาเฮ้ย โอเคเติมหน่อยสวยสโค รอเพื่อนนิดนึงมีไหม มาคาฟู แจม เข้ามาสวย โอ้ย ปั่นอย่างเบาอ่ะทุกคนครับ เดี๋ยวได้ปะ ยังได้โรนลโดเปิดติดมา เฮ้ย มีกระตุกเล็กน้อยยังไงโรนัลดินโญ่ฮะของคุณเซียเซเว่นครับ เข้ามาเมสซี่เปิดมาอย่างนี้ ขอหวดก่อนเลยครับผมฟานมิเคนมาเมอร์ แล้วมอนินี่เก็บเล่นนะ ดูเล่ฮะ เข้ากลางครับยังเบก เล่นกับคิมิดโอ้เบิ้ลไว้สวยครับเข้ากลางมาพลิกไม่พลิกครับถ่ายออกมาขวา เมสซี่ รออาโนครับอย่าบอกว่าจะคลอสอีกเหรอ แต่ถ้าโอ้โหถ่ายไปซ้ายครับ จังหวะเดียวมีไขว้ ใจเย็นๆคุณเซียเซเว่น ใจเย็นๆนะครับ สวยพลิกได้ปะ ไม่ได้ฮะซูเล่ เข้ากลางครับโรนัลดินโญ่ โรนลโดโอ้เบิ้ลไวแต่ เอ้ย เฮ้ย ได้กระตุกอีกแล้วหน้าประตูเนี่ยกระตุกจัง มาครับสวยขออีกสัก ได้ปะอีกเพลย์นึงได้อยู่นะ มาครับผมโอเว่น มา เปิดมาโอเว่น ไม่มีตัวเติมนะคุณผู้ชมนะ มีแค่2คนนะ แผนของเดชองนะครับใครชอบก็ไปลองซื้อนะถ้ายังมีขายอยู่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดชองนะครับ ไปนะเราไม่ต้องเปลี่ยนตัวเหมือนเดิมนะครับผมตามสเต็ป เพราะว่านักเตะ Legend Player เนี่ยฟอร์มดีอยู่แล้วนะครับหัวแบบ ฟอร์มดีอ่ะความอึดก็มีอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องเปลี่ยนเนี่ย แล้วยังไงครับโอเคมาแล้วครับผมคุณ CR7 นะผมครึ่งหลังมาลุยกันต่อนะครับ ยังไม่จบนะ 3-1 นี่ก็ยังไม่จบนะ Full Legend Player นะครับ แล้วเปลี่ยนเดนิสเบิร์กแคมหมอลงมาแทนโรนัลดินโญ่โอ้เอ็มบัปเป้ด้วยเหรอ ใจเย็นใจเย็นโอเค เอาเอ็มบัปเป้มายืนปีกเหรอ น่ากลัวนะ สวยเนี่ยมีแค่3คนนะตอนนี้วิ่งหน่อยเติมหน่อยเพื่อน เพื่อนสวยช่องนี้เฮ้ยไม่ล้ำเรียบร้อยมาครับผม รุมฮะ โอเคเนี่ยมีแค่เนี้ย มีแค่3คนเนี่ยเกมรุกเนี่ย บางทีก็แบบเปื่อยเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ ต้องทำชิ่งอยู่นั่นแหละนะครับมาอีกที วิ่งหน่อยโอเว่นนั่นแหละเนี่ยเติมช้ามากโอเคมีเพื่อนเติมลูกนี้ลุมขอแบบ ติดเซฟไป เนี่ยบางช็อตก็แบบเติมยับนะแบ็กซ้ายแต่ช็อตที่แบบขึ้นไป3คนนี้ก็ไม่ไหวนะ มาโอ้โหไม่มีวิ่งมาด้วย โอเค ตรงๆนี่แหละ ไม่ได้คาฟู มาโอ้โหปล่อยบอลตกอย่างนี้เหรอเสียราคาหมดที่เปิดได้มาคาฟู เฮ้ยแล้ว ยังไงได้ โอเคแกะดีๆวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยครับ โอเค มา ตัดไกลก่อนครับแลมพาร์ด มาเตะมุมกันต่อครับ มาวิ่งมาหน่อยโอ้โหไม่ใช่คนนั้นเหรอ ไม่เป็นไรอะเปิดเหมือนเดิมไม่ติดสูตรไม่เป็นไร แต่วีล่า มาคาฟูเฮ้ยโอ้ทำไมจ่ายอย่างนี้ โอ้โหเดี๋ยวโดนแล้วบันไลแล้วครับ เฮ้ย มาคาร์ฟอร์ดเกินไม่ออกมาเกิน โอ้ เฮ้ยเกินไปอ่ะทำไม เฮ้ยปูโย โอ้ AI ไม่ช่วยผมเลย โอ้โหอีกหนึ่งเซฟปีเตอร์เช็ค โอ้ได้อยู่ชุลมุนจัด เหวอกับ AI เมื่อกี้อยู่ แหวกผ่าน2ได้ไงมาคัส แรชฟอร์ด คือโกงไปเมื่อกี้ โอเค มา สวยอีกโอ้ความเร็วเราก็มีอ่ะเฮ้ยโอ้ทำไมช้าอย่างเงี้ย โอเคได้ฟาวอยู่ฮะ ทำไมไม่เหมือนมาคัสเมื่อกี้อ่ะ <laughs> ทำไมไม่เหมือนมาคัสแรชฟอร์ดทีมแมนยูเมื่อกี้ โอ้โหคนละเรื่องเลยนะ speed ความเร็วเมื่อกี้ฮะเฮ้ยได้อยู่คาร์ลอสขอมุมนี้แล้วกันเอาปะ บนเสาเหรอ โอ้ เดียว ไม่ได้ผมว่าผมลากเข้ากรอบอยู่นะแต่มันติดไซส์ป่ะ เฮ้ย มาครับวันนี้ ดูเล่ฮะเบิ้ลมาไวเฮ้ยถ่ายเข้ากลางสวยมากครับ เมสซี่ครับ เบิร์กแคม แทงมาโอ้โหโคตรสวย killer pass แล้ว รออะไรอะครับผม2-4ฮะ มาคัสครับ วันนี้เบิร์กแคมงั้นดูฮะ ขอดูหน่อยนะผมก็ชอบไอ้เบิร์กแคมอะ ดูจ่ายแล้ว กระชากเข้าซ้ายนะรัดฟอร์ดนะครับ เรียบร้อยเบิร์กแคมครับเพิ่งลงมาด้วยนี่ นะครับแทนโรนัลดินโญ่นะ มาครับ2-4ครับแล้วเวลายังเหลือด้วยนะครับ มา สไลด์สวยอีกกิมิด มา โอ้ได้อยู่ โอเคครับไปนู่นก่อนเลยครับ นู่นนะกราบซ้ายกราบขวาเนี่ยเราถ่ายก่อนนะตอนนี้ เข้ากลาง โอ้จ่ายเวอร์อย่างงี้โดนนะเมสซี่ เดี๋ยวโอเค ได้อยู่ แหลม ยังติด เฮ้ยเอาอีกแล้ว กระตุกอีกแล้ว ไม่เอานะไม่เอานะ มาคารัดฟอร์ดครับโอเค ได้ครับได้ใครได้ผมปะ ได้อยู่วิ่งหน่อยโอเว่น เอาไหม จ่ายอย่างนี้ครับงึกงึกงักงักอ่ะ งึกงึกงักงักอ่ะจ่ายอย่างเงี้ย เฮ้ยโอ้โหยังได้ครับแมนยูครับคุณเซียเซเว่นเนี่ย เบิร์แคม ถ่ายมาเบค โอ้โหพลิกโอ้ได้อยู่ ยังไง โอเคมีกระตุกนะเมื่อกี้ สวย ครับวิ่งหน่อยลุม แลมมีเติมเยี่ยมคาร์ลอสเบิร์นมา โอเว่นสวยอีกทีมีเติมไหม มีเติมไม่มีมาสโคแทงมาลูกนี้ลุมสวยขอแบบ อู้ชน เป็นคาน แล้วยังไงโอ้โหยังติดไฟตัวเองดูเล่ เบคยังไง แกะมาสวยครับมาคัดแล้วได้โอเคติดครับน่าจะจบไหมแบบนี้ เอ้ยยังต่อยังได้อีกเพลย์นึง มาครับโอเว่นแทงมาลุม ติดเฮ้ย โอเคน่าจะจบครับผมเรียบร้อยครับผม Full Legend Player ครับ เกือบไปนะวันนี้ โอเคยังเอาตัวรอดได้นะครับแรงวันละเกมกับ Full Legend วันนี้ฮะเดี๋ยวไปดูว่าใครจะได้นะครับ โอ้โหรุมนะครับ 7.5 เท่าไมเคิลโอเว่นเลยไปนะเดี๋ยวไปดูว่าแต้มจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับวันนี้ เพิ่ม9แต้มนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ